สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหมวยแสงสีค่ะ บ้านเลขที่ 3 หมู่ 6 ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ แม่ทำนาเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกพืชผสมผสานค่ะ แต่ก่อนทางเราก็ทำเคมีอยู่ ก็มาปรับเปลี่ยนพอดีไปเข้ากลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะ เกษตรอินทรีย์อำเภอเลิงนกทาไทยเจริญนะคะแต่ก่อน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 นะคะ 48 ก็เริ่มทำมา กว่าจะได้มาทำเกษตรอินทรีย์ก็มีปัญหาบ้างนะคะ คือ คนในครอบครัวนะคะ คนแก่คนเฒ่าก็ไม่เข้าใจกลัวจะไม่ได้กินข้าว ทำยังไงไม่ใส่ปุ๋ยจะได้กินข้าว เราก็ต้องโต้กันอยู่นะคะ ก็ต้องลองดูก่อนปรับเปลี่ยนก่อนนะคะ ก็ จนทำมาทุกวันนี้ก็เกิดการยอมรับกัน แล้วก็มีเครือข่ายแล้วก็รวมกลุ่มกัน แต่ก่อนบ้านเราจะทำกันอยู่ประมาณ 10 กว่าหลังคานะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ เกือบจะทุก ครัวเรือนแล้วค่ะ ช่วงหลังๆนี้เขาก็จะมีเกษตรอินทรีย์ของผู้ว่าของยโสธรอะไรนี่ค่ะมาช่วย แล้วก็ เราว่าการที่เราทำเกษตรอินทรีย์เป็นเรื่องดีสำหรับ ครอบครัวหรือสำหรับ ชุมชนของเรานะคะ เพราะเราจะไม่มียาฆ่าหญ้าไม่มีอะไร แล้วก็เป็นผลดีต่อระบบนิเวศ นะคะ แล้วก็ หลังจากเราเก็บเกี่ยวแล้ว 2 ปีแรกก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ มันเริ่มทำก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แล้วค่อยปรับเปลี่ยนแล้วก็ใส่ น้ำหมักใส่อะไรที่เราทำเองได้ แต่ก่อนเราทำปุ๋ยจะรวมตัวกันทำ แล้วก็แบ่งกันวันหนึ่งมารวมทำปุ๋ยรวมกันในกลุ่มเราแล้วได้วันกี่กระสอบแล้วก็แบ่งกันไปใส่นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาหน่อยมีปุ๋ยที่เขาทำสำเร็จให้แล้ว เป็นของโครงการที่เรามกทเขารับรองแล้วก็ใช้ได้นะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็ หว่านพืชหลังนา เป็นปรับปรุงบำรุงดินนะ ไม่ปลูกกล้วยค่ะ ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกบด้วยแต่ไม่เยอะนะคะ มีเลี้ยงปลา เดี๋ยวช่วงนี้กำลังเลี้ยงกระปู เลี้ยงปู ปูพันกำแพง แล้วก็จะมีหอยด้วย แล้วก็มีปลา ปลาก็จะมีปลาตะเพียน ปลานิลนะคะ ปลานิล ปลาดุก ปลานี่แหละค่ะ ผสมผสานหลายๆปลา แล้วก็จะมีปลูกพืชสวนครัวนะคะ เป็นตะไคร้ข่ามะนาวอะไรต่างๆ ที่เรากิน บังเอิญแม่เป็นคนขายของขายกับข้าวด้วยเนาะ ตะไคร้ ใบแมงลักอะไรที่ต้องเป็นต้องใช้แม่ต้องปลูกตรงนั้น เพื่อจะเก็บไปขายมั่งแล้วก็ทำอาหารด้วยค่ะ อ๋อมีไก่ค่ะ มีไก่ แต่บางคนเรือนเขาเจ้าก็มี โคด้วย มีไก่ มีปลา มีหมู แล้วก็มีปลูกผักสวนครัวค่ะ อ๋อ แนวคิด เพราะพวกเราเป็นอสม.ด้วยนะคะ ก็ เน้นเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะสิ่งไหนที่เราทำเราก็จะได้กินใช่ไหมคะ ถ้าเหลือเราค่อยขายจำหน่ายแล้วก็แจกเพื่อนอะไรแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ไปอบรมบ่อยๆ <laughs> แล้วก็เกิดแนวความคิดก็ได้ไปดูงานนะคะ ดูตรงโน้นตรงนี้แล้วก็เกิดเป็นแรงความคิดอยากจะทำเหมือนเขามั่ง ก็เน้นเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรามีคนเฒ่าคนแก่แล้วก็มีเด็กใช่ไหมคะ จะได้กิน ของตัวเองทำด้วย เพราะข้าวยังไงเราก็กินอยู่แล้ว อย่างน้อย ที่เราสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เราซื้อเข้ามาก็ให้มันน้อยลงนะคะ เพื่อประหยัดต้นทุนในการทำ แล้วก็ เราก็ไม่ได้ใส่อะไรมาก ทำปุ๋ยอินทรีย์ ใครว่ายากนี่ ก็ครั้งแรกก็จะว่ายาก แต่ทุกวันนี้สบาย ทำครั้งเดียวแล้วก็รอเกี่ยวเลย เก็บเกี่ยวเลย ถ้าคนขยันหน่อยก็จะพ้นน้ำหมักพ้นอะไรนี่ ก็ได้ผลดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับดินฟ้าอากาศเหมือนกัน ถึงจะไม่เต็มที่แต่ก็เยอะกว่าเพื่อนๆแถวตำบลแถวโซนเขตเรานี่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ให้เราเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% ค่ะ 100% ทางเราถ้ามีการพ่นยาฆ่าหญ้าอะไรสารเคมีต่างๆ แล้วจะมีการปรับไหมกัน บังเอิญเขามีกฎนะคะ กฎของตำบล ถ้าแหล่งไหนฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยต้องเสียค่าปรับ เพราะเขาไม่ให้มาฉีดแถวบริเวณตำบลของเรานะคะ เขามีกฎตั้งกฎระเบียบไว้เหมือนกัน ตอนนี้เราก็มี สีข้าวค่ะ แปรรูปข้าวเป็นข้าวกล้อง เป็นข้าวกล้องงอก แล้วก็ทำเป็นขนมธัญพืชนะคะ แล้วช่วงนี้ทางสหกรณ์เราส่งเสริมการปลูกงา เพื่อจะไปบีบเป็นน้ำมันงาค่ะ ส่งเสริมให้ปลูกงา คือไปลงชื่อเวลาเอางาเอาเมล็ดงามา เพื่อจะปลูกหลังจากสิ้นนี่แหละ สิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็เตรียม ปลูกงาเพื่อไปทำเป็นน้ำมัน ก็ส่วนมากก็จะเป็น ภัยแล้งนะคะ ภัยแล้งเพราะเกษตรอินทรีย์ถ้าฝนดีนี่ก็โอเคเลยนะ ข้าวขึ้นมานี่ก็สวยเลย จะมีภัยแล้งแล้วก็วัชพืชอะไรนี่ค่ะ ส่วนปัญหาต่างๆ มันก็อยู่ที่คนด้วย ค่ะอยู่ที่คนด้วย แต่ทุกวันนี้คนมันก็มีแนวโน้มเข้ามาเยอะนะคะ ที่แรกๆคนถ้าไม่เห็นผลจะไม่ยอมเชื่อไม่ยอมรับหรอก ถ้าเห็นเราทำก็เขาจะไม่ยอมรับพอเห็นผลแล้วก็ ค่อยยอมรับกันนะคะ ยอมรับก็มีแนวโน้มเข้ามาเยอะ ทุกวันนี้เราก็พูดได้เลยว่าบ้านเราเนี่ยทำเกษตรอินทรีย์ ถึงเขาจะไม่มาร่วมโครงการ แต่เขาก็ทำ ใส่ฝุ่นใส่อะไรเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นนะเพื่อประหยัดนะคะ ปีนี้ แม่ก็อยู่มาจนอายุ50กว่าปีนี่เพิ่งจะมาเจอปีนี้ ปีที่แล้วยังมีพายุลูกหนึ่งเนาะเข้ามาแล้วก็ท่วมเลย ตอนนี้ทางกลุ่มเราก็ไปเน้นทำ แผงโซลาร์เซลล์ เจาะบาดาลแล้วก็ทำแผงโซลาร์เซลล์เพื่อจะได้บรรเทา ภัยแล้งเป็นบางส่วน สำหรับครอบครัวไหนที่พร้อมที่จะทำได้เหมือนพ่อมณีนี่ก็พร้อมใช่ไหมแม่ก็ทำ แต่ก็ลงทุนไปเยอะหน่อย แต่ผลที่ได้ มันก็คุ้ม คุ้มหมายถึงว่าดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะปีไหนจะแล้งปีไหนมันจะตก อันนี้เป็นภัย ปัญหามาก เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนี่แหละค่ะฝนนี่แหละ ก็คุยอยู่ค่ะ ตอนนี้เราทำแผน ว่าจะทำ ธนาคารน้ำค่ะ ธนาคารน้ำคือเราทำโครงการเวลาเราประเมินจะทำแผนประชุมประจำปี เราจะเอาแผนอะไรจะทำอะไรเกี่ยวกับ ชุมชนของเรานะคะ เพราะเราอยากกักเก็บน้ำใต้ดินเอาไว้ เผื่อ มันแล้งจัดๆเราจะได้มีน้ำเราก็เลยจะทำเป็นธนาคารน้ำ แต่ละครัวเรือนรอบหมู่บ้านนะคะก็จะทำ แล้วก็มีโครงการเห็นอบต.เขาว่าเขาจะทำ ตามลำห้วยด้วยค่ะ ช่วงนี้เขาก็ลอกฝายไปแล้ว แต่บังเอิญยังไม่น้ำยังไม่มาเลย จะทำธนาคารน้ำเผื่อกักเก็บไว้ใช้ตอนหน้าแล้งนะคะ เพื่อพื้นดินเราจะได้ชุ่มฉ่ำ ไม่แห้งแล้งเกินไปนะคะ